สวัสดี มีอะไรให้ช่วยไหมครับ โอ้โห เธอสวยอะไรเบอร์นั้นน่ะ
อ๋อวันนี้เป็นวันที่ดีจริงๆเลย ฉันสวยและก็โสดมาก สวัสดีนะหนุ่มๆ เป็นยังไงกันบ้าง
รู้ไหมปู่รู้สึกหายป่วยทันทีเลย รู้สึกกระปรี้กระเป๋าเหมือนเด็ก แต่ถ้ามีเพื่อนร่วมห้องแบบเธอนะ
หนุ่มๆใจเย็นก่อนสิ ฉันต้องไปหาเพื่อนแล้วค่ะ บอกทางฉันได้ไหมคะ โอ้มีคนล้มตรงนั้นนะ ช่างเถอะฉันไปเองดีกว่า ไปก่อนนะ สวัสดีแดน นายอยากเห็นอะไรมะ เธอชอบมันหรือเปล่า ใช่มันคือหนูแฮมสเตอร์เพื่อนรักของนายในลูกบอลไง บอกมันจะให้นายดีขึ้นเร็วๆนี้นะ
อะไรกันนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย หลอกลวงกันนี่ ไปเล่นโทรศัพท์ต่อดีกว่า เป็นวันดีๆในการทำงาน หยุดก่อน เอาสัตว์เลี้ยงไปไหน ที่นี่คือโรงพยาบาลนะสาวน้อย เราไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามา เพราะงั้นฝากกระต่ายไว้ตรงนี้ก่อน เยี่ยมมาก มันจะรอเธออยู่ตรงนี้นะ แล้วเธอเป็นอะไรมา อะไรกัน ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปงั้นเหรอ แล้วจะทำยังไงกับสตีวี่อะสุนัขสัตว์เลี้ยงของฉัน บางทีถ้ามือไม่เจ็บขนาดนั้น ไม่มันเจ็บมาก เอาล่ะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว โอ้ไอเดีย ฉันจะแกล้งทำว่าเป็นตาบอด แล้วสตีวี่ของฉันจะได้เข้าไปในฐานะสุนัขนำทาง ตอนนี้มาทดสอบกัน สวัสดี ฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นจริงๆนะ เอ๊ะใครอยู่ชั้นการนายเป็นใคร โอ้ นายตาบอดหลอกล้องั้นผ่านไปได้ รู้สึกแย่จังเลย โอ้ลูกบอลหล่นนะ หยุดนะ สตีวี่ ไม่นะ เด็กนิสัยเสีย พอกันทีสตีวี่จะจัดการนายเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้จะไม่มีขนม เขาหายไปไหนแล้ว ฝากถือหน่อยครับ ผมต้องไปตามจับเจ้าสีขา หยุดนะ พอทีแล้วเข้าแล้วเข้า สำเร็จ พวกนายมองเห็นได้ยังไง ออกมาจากโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้นั่นกับหมาของนาย ต้องทำความสะอาดตรงนี้สักหน่อย โอ้สวัสดีครับ มีลูกน้อยมาด้วยเหรอ น่ารักจังเลย ผมมีของเล่นให้ลูกน้อยด้วยนะ เดี๋ยวนี่สิ มาดูกัน
เดี๋ยวก่อนนะเขานอนอยู่ โอ้ไม่นะสายไปแล้ว ใช่ในนั้นมีสุนัขอยู่ ขอโทษค่ะฉันต้องไปเช็คร่างกายนะ แต่ฉันกลัวการอยู่คนเดียว เป็นไปไม่ได้จริงๆหรอ ให้ฉันไปกับมันนะ เข้าใจแล้วค่ะก็ได้ คุณจะไม่เห็นเราอีก
แต่ฉันยังมีของเล่นอยู่เลย หยุดนะเธอจะไปไหนกัน เดี๋ยวก่อนนั่นมันหนูตะเภาใช่ไหม หยุดเลย ส่งมาเดี๋ยวนี้ เพราะที่นี่ไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้ามา เสียใจด้วยฉันไม่ได้สร้างกฎเอง เธอจะได้คืนหลังจากพบแพทย์เสร็จแล้ว
ห้ามเอาสัตว์ไปงั้นเหรอ ฉันทำอะไรสักอย่างแล้ว ฉันไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มีแมลงสาบที่น่ารักของฉันนะ โอ้นายคนนั้นถูกตัดจนน่วมเลย แต่เขาทำให้ฉันนึกอะไรดีๆได้แล้ว ฉันจะพันผ้าพันแผลรอบหัว แล้ววางขวดแมลงสาบไว้ปิดตรงนี้ และบุรุษพยาบาลจะไม่เห็นฉันแน่นอน โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บจัง
สวัสดีครับทำไมอะไรมา โอ้โห หัวปูดขนาดนี้ ฉันเคยเห็นแต่ในการ์ตูนนั่นเนี่ย เข้าไปได้แล้ว
โอ้ยปวดหัวจังเลย สวัสดีค่ะคุณย่า คิดว่าหัวหนูปูดงั้นเหรอ ทุกคนเชื่อสนิทเลย แต่นี่คือสัตว์เลี้ยงของฉันต่างหาก มันคือแมลงสาบ น่ารักมากๆ ฉันไม่สามารถอยู่โดยไม่มีพวกเขาได้ มันทำให้ฉันดีขึ้น คุณย่าจะไปไหนคะ มันไม่เป็นอันตรายนะ
สวัสดีคุณพยาบาล ผมมาเช็ดแผลนะและมีเพื่อนมาด้วย เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปไม่ได้กันเหรอ ฝันร้ายชัดๆเลย ถ้ารู้มาก่อนจะไม่มาโรงพยาบาลนี้เด็ดขาด นี่มันใจร้ายมาก
อะไรนะห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอ แล้วปลาของฉันล่ะ ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว อ๋อจริงด้วย ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ฉันเทปลาในถุงน้ำเกลือแบบนี้ และพวกเราจะสามารถเข้าไปได้แน่นอน เขาต้องไม่สังเกตเห็นด้วย และฉันจะแกล้งเป็นว่าฉันไม่ใส่น้ำเกลือ เอาไปแขวนไว้ตรงนี้ และจากนั้นก็ไปลองกัน โอ้สวัสดีค่ะ ฉันรู้สึกแย่จังเลยอะ
อะไรกันเนี่ยน่าสงสารจังเข้าไปได้
สวัสดีค่ะคุณปู ฉันเป็นรูมเมทคนใหม่นะคะ และฉันเอาปลาของฉันผ่านเข้ามาได้ด้วย ตอนนี้ย้ายพวกมันกลับไปที่ที่คุ้นเคยกัน
โอ้อาการไอของฉันมันทรมานจริงๆต้องดื่มน้ำสักหน่อย โอ้นี่มันอะไรแปลกๆอะพระเจ้า ฉันดื่มปลาเข้าไปจริงๆเหรอแย่ที่สุดเลยมันเป็นของเธองั้นเหรอ ที่นี่ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามานะน่าขยะแขยงพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย เธอพาตัวอะไรเข้ามาในโรงพยาบาล เธอสับสนหรือเปล่าคลินิกสัตว์อยู่ข้างๆนะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่เป็นโรงพยาบาลสำหรับคน
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว ฉันต้องการวีอาร์หนูของฉันในนั้นด้วย ฉันมีไอเดีย เธอฉลาดมากใช่ไหม งั้นเธอจะไปที่ห้องฉันผ่านช่องระบายอากาศนะ เหมือนสายลับไง สวัสดีค่ะ ฉันไม่มีสัตว์เลี้ยงจริงนะ
มีอะไรอยู่ใต้หมวกหรือเปล่า
ไม่มีอะไรเลยนะคะ
อ๋อและอะไรอยู่ในกระเป๋าของเธอ มาดูกันชีสเหรอ เธอเอามาทำไมเนี่ย
Oh.
มีรูด้วย แปลกจังเลยที่เธอกินมันนะ เอาล่ะ ไม่เป็นสัตว์ก็ผ่านไปได้
Thank you.
สวัสดี ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องคนใหม่ของเธอนะ รอแป๊บนะ ฉันต้องไปเจอเพื่อนก่อน มีอา มีชีสรอเธออยู่ตรงนี้นะ มาเอาชีสแล้ว เธอฉลาดจริงๆ มาคนเดียวก็ได้ แถมมาถูกห้องด้วย สุดยอด กินชีสเยอะๆ
ใกล้จะเปลี่ยนกะของฉันสักทีหยุดก่อนนะ ไม่อนุญาตให้นำสัตว์เลี้ยงเข้ามาและแฮมสเตอร์ก็เป็นสัตว์เลี้ยงหน้าขน ฝากไว้กับเราก่อนนะแล้วมาเจอกัน
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอหอยทากก็ห้ามสิฝันร้ายชัดๆต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเลซี่ของฉันต้องไปกับฉันด้วยนะ โอ้ฉันคิดว่าเป็นเชฟน่าจะช่วยได้ หรือพูดถูกก็คือหม้อกับรถเข็น เราต้องแอบไปเอาหยิบชุดแล้วก็รถเข็นไปอย่างเงียบๆซ่อนหอยทากไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยโจ๊ก และไปกันเลย เอาชุดไปด้วย
โอ้เธออีกแล้วเหรอวันนี้เรามีอะไรกิน
Could you please?
มันคืออะไรนะเอ้ยโจ๊กเหรอน่าขยะแขยง ฉันจะกินขนมเอาไปให้คนไข้ดีกว่า
โอ้สำเร็จ
Oh.
ทำไมเธอไม่ชอบกินโจ๊กกันนะ เดี๋ยวฉันเสิร์ฟอาหารอร่อยๆให้เธอจะหายป่วยเร็วนี่คือยาที่ดีที่สุด กินให้อร่อยเลยนะ อ๋อเลสซี่ของฉันอยู่นี่เองฉันคิดถึงเธอมากๆเลย
โอ้ในนี้ร้อนจังเลยหยุดก่อน เธอจะไปไหนห้ามนะเต่าเหรอแปลกมาก ส่งมาเลยถึงเข้าไปได้ เดี๋ยวเราจะดูแลจนกว่าเธอจะตรวจเสร็จ เร็วเข้า
อะไรนะห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปเหรอแต่ปาสคาลไม่สามารถอยู่โดยไม่มีฉันแม้แต่นาทีเดียวนะเราแยกจากกันไม่ได้นะคิดสักอย่างแล้ว จริงด้วยฉันต้องการซ่อนมัน ปาสคาลนั่งอยู่บนหัวของฉันก่อนนะเราซ่อนเธอไว้ใต้หมวก และก็มีผ้าพันคอด้วย เยี่ยม เท่านี้ก็แอบไปกันได้ แกล้งทำว่าเป็นไข้หวัด หนาวจังเลย ฉันอุณหภูมิตั้ง 39.9 แน่ โอ้สวัสดีค่ะคุณพยาบาลฉันต้องการหมอด่วนเลยไม่มีสัตว์ด้วยแค่เป็นหวัด
Thank you.
งั้นเข้าไปเลยเธอไม่มีสัตว์จริงๆ แต่วันนี้หลายคนพยายามเอาสัตว์เข้ามาแต่ฉันก็จับได้หมดนะ เดี๋ยวก่อนนะมีกิ้งก่าอยู่บนหัวของเธอได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ทำไมต้องทำตัวแบบนี้ในกะของฉันเนี่ย จะมีใครเอาช้างมาไหม
แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ในนี้มันน่ากลัวมากอยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะ มันถูกล็อกทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิมีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่
มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้น่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้ว น่ากลัว มันคือหนอน อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไรแม่จ๋า
ใครมารบกวนฉันปิดประตู
ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะ
อย่ามาหลอกกันเลยนะเดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน
แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้วโอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วยคราวนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ
Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอกุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้วเราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่าฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ
ฮะ เธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ ฉันเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ
เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว
ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะมันอยู่ในนี้เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่าช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอนมาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋า ฉันถูกค้างคาวโจมตีช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้วโอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว
ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ฉันไม่รู้มันคืออะไรแต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่มันดูเหมือนสมองเลยฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยโอ้กุญแจอยู่นี่ไงแล้วเมื่อกี้คืออะไรอะ
คิดไปนะเดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเองและข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อยน่ารักจังเลยและใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋ามันคือโครงกระดูกเล็กๆอะ
เอามันออกไป
มีกล่องใหม่มาแล้ว เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว
ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ
ไม่มีปัญหามีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อนี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะเราไม่ไหวแล้วอยากรู้โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย
ฉันไม่อยากให้เธอไปออกมานะตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะเยี่ยมงั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้วเราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋านี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ฉันกลัวหนูที่สุดนะเร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจอย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะนี่ไม่ใช่กุญแจ
เอามันออกไป
เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เองไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่าพร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย
ฉันกลัวเลือด
มีตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อนเธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
เออก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย
เธอกดดีกว่า
ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดแล้วเข้า
ฉันต้องเปิดอีกแล้วเอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน วันนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้วแต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะสิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้วอะไรอยู่ข้างในนะ โอ้มีอา ฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที
แดนมันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะ
จบกันมันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่อากล่องมาแล้ว
อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ
น่าขยะแขยงจริง
ๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก
แล้วอะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้
เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ
ฉันบอกว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้
อ่ะไปกันเลย
ส่งของเสร็จแล้วก็ออกไปเดี๋ยวนี้ ก็ได้อย่ากินผม คนขี้ขลาดเอ้ย เอาล่ะหยิบกล่องของแต่ละคนไปเลย
ดูเหมือนว่าเราต้องเริ่มจากการทาสีบ้านก่อน ฉันไม่ชอบทำเรื่องเลอะเทอะด้วยตัวเอง เพราะงั้น ติงเธอเป็นคนทำนะ แน่นอนไม่มีใครสามารถทาสีบ้านได้ดีกว่าเธอแน่นอน ฉันคิดว่ามันสวยมาก กระดูกเป็นของตกแต่งที่สมบูรณ์แบบ ฉันชอบมันมากๆ แต่นั่นยังไม่หมด แมงมุมเพื่อนของฉันเอง วิ่งไปรอบบ้าน ไปเลยและสร้างใยแมงมุมเพื่อให้บ้านของฉันดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ฉันจะวางรูปปั้นปีศาจไว้ที่หลังคา ฉันคิดว่ามันเข้ากันกับการตกแต่งภายนอกได้อย่างลงตัว แดน นายรออะไรอยู่ล่ะ เริ่มสิ
จริงด้วยได้เวลาเริ่ม แต่ฉันว่าฉันต้องการความช่วยเหลือ เพื่อนจากใต้ดินต้องมาทาสีบ้านหลังนี้ พวกเขามาแล้ว ระวังด้วย ซอมบี้กำลังบุก ล้อเล่นนะ พวกนี้เป็นเพื่อนฉันเอง พวกเขาจะทาสีบ้านหลังนี้ โอ้พวกเขามีไอเดียที่เจ๋งๆอยู่เสมอเลย ก็อย่างเช่น รอยมือที่ผนัง นี่มันฉลาดมากๆ เจ๋ง และใครตกแต่งหลังคาล่ะ คิดหน่อยสิ ต้องใช้หัวหน่อยนะ จะได้ตกแต่งยังไงอะใช่แล้วย่าเป็นไอเดียที่ดี ทั้งหมดเป็นสีเขียวมันต้องเข้ากันแน่นอน และยิ่งมีป้ายสวยๆด้วย เพื่อนของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวัง เอาล่ะพวกนายกลับไปใต้ดินได้ ตอนนี้ฉันจะรับมือต่อเอง ขอบใจ บ้านหลังนี้ยังขาดความสยองอีกหน่อย มันต้องเจ๋งมากเมื่อฉันตอกไม้ปิดหน้าต่างแบบนี้ตะไคร่น้ำและวัชพืชอีกทั่วๆ ติดก้อนหินที่ปล่องไฟ และก็เห็ดพิษด้วย ทำทุกอย่างในแบบฉบับซอมบี้ตัวจริงของฉัน น้ำมูก น้ำมูกแสนอร่อยสักหน่อยก็ไม่เลว แล้วก็อีกเยอะๆตรงนี้ ฉันคิดว่ามันสวยงาม
ส่วนฉันจะแขวนออด เพื่อให้รู้ว่าใครมาหา และตกแต่งมือกระดูกให้ทั่วหลังคา
No, no.
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมแล้ว
Yes!
โอ้ทุกคนทำเสร็จแล้ว แต่ฉันยังไม่เริ่มทาสีเลย ดูเหมือนว่าได้เวลาลงมือแล้ว แต่แทนที่จะใส่สีธรรมดา ฉันจะใช้เลือดแทน และฉันมีอุปกรณ์ที่ช่วยทาสีให้บ้านนี้ ได้อย่างรวดเร็วด้วย แทนแทน ทาสีเสร็จแล้ว ต่อไปก็ตกแต่งผนังด้วยค้างคาว เพื่อนๆของฉันเอง เยี่ยมมาก จากนั้นแขวนโคมไฟโกธิก 2-3 ดวง และล้อมรั้วไว้บนหลังคา และตอนนี้บ้านของฉันดูเหมือนปราสาทแดรคูล่าของจริง เจ๋งไปเลย โอ้ยอย่างเซ็งอะ ตอนนี้ฉันต้องการกล่องจดหมายใหม่ด่วน ฉันคิดว่าหัวของเพื่อนฉันจะแทนที่ได้ดี แต่ก่อนอื่นเราต้องขุดมันขึ้นมา อ๋อ มันอยู่นี่แล้ว นอนอยู่ตรงนี้นะ นายต้องคอยรับจดหมาย
ติงมาหาฉันเร็วเข้า ตอนนี้เราต้องตกแต่งสนามหญ้าให้สวยงามนะ เริ่มจากบ้านของแกก่อน เราคิดว่าเรามีทุกอย่างที่ต้องการแล้ว ตอนนี้ เราก็เอามันมาติดเข้าด้วยกัน ด้วยกาว และเต็มจะมีบ้านเป็นของตัวเอง ต่อไปฉันต้องการหินขนาดต่างๆ เพื่อสร้างทางเดินที่สวยงาม ทั้งหินและก็สีเหมาะกับฉันมาก ต่อไปฉันต้องการฟักทอง แล้วก็วางไว้รอบๆบ้านของฉัน จากนั้นใช้ตาข่ายสีดำคลุมรั้วให้ทั่วเลย ใส่แมงมุมลงไป มันกลายเป็นเหมือนใยแมงมุมจริงๆ ดูความสวยนี่สิ กุหลาบที่เหี่ยวเฉาจะเติบโตในสวนของฉัน และจากนั้นก็หัวกะโหลกเป็นกล่องจดหมาย กามของมันจะรับจดหมายของฉันเอง
ตอนนี้ก็ตาฉัน โอ้ไม่นะ ไม่เอาดวงอาทิตย์ ออกไป เห็นป้ายนี่ไหมไม่เอาพระอาทิตย์ และนี่ก็เป็นของตกแต่งหลักๆในที่ดินของฉันเอง ต่อไปก็เป็นหัวกะโหลกสุดโปรดใส่เลือดลงไปนิดหน่อย จากนั้นเอามาเรียงเป็นพีระมิดสุดเจ๋ง ทุกคนใช้หัวทำกล่องจดหมาย มันน่าเบื่อจะตาย โลงศพสีแดงสิมันคนละเรื่องเลย แถมยังมีค้างคาวตัวโปรดของฉันด้วย สวัสดีครับ จดหมายมาส่ง ทำไมต้องคำรามด้วย ฉันแค่ทำงานของตัวเองนะ โอ้โห ไม่เคยเห็นมือเย็นบนไหล่มาก่อนเลย จดหมายมาส่งครับ เหมือนว่าต้องให้กับกะโหลกใช่ไหม โอ้ยไม่เห็นต้องก้าวร้าวขนาดนี้ สยองที่สุด ใช้หัวเป็นตู้ไปรษณีย์งั้นเหรอ ใครคิดแบบนี้กันเนี่ย จดหมายครับ จะกัดฉัน ในที่สุดเขาก็ไป พระอาทิตย์อีกแล้ว เราต้องรีบเข้าบ้าน ที่นี่ไม่มีแสงส่องเข้ามา หมายความว่าเป็นเหตุผลที่ดีที่เราต้องตกแต่งภายในด้วย ก่อนอื่นทาเป็นสีแดง จากนั้นก็ปกป้องตัวเองจากแสงแดดด้วยม่านสีแดงที่หน้าต่าง ต่อไปฉันติดไฟที่มีเพื่อนสนิทของฉันอยู่ ก็คือค้างคาว และมันเปล่งประกายด้วย แต่ว่ายังไม่หมดนะ ฉันมีค้างคาวอีกหลายตัวแขวนอยู่ทั่วห้อง พรมสีแดงก็ใช้ได้เหมือนกัน และฉันก็ชอบกระจกด้วย เมื่อฉันมองเข้าไป ฉันจำหน้าตาที่งดงามของตัวเองได้ มันเจ๋งมาก กระจกก็ไม่เลว ฉันนี่หล่อจริงๆ และฉันจะนอนในโลงศพที่น่ารักนี้จะวางของเล่นตุ๊กตาตัวโปรดไว้ใกล้ๆ แล้วก็จากนั้นจุดเทียน นี่แหละที่เรียกว่าห้องที่สมบูรณ์แบบ จะขาดโต๊ะได้ยังไง โต๊ะต้องมีเครื่องทำฟองดู แต่ฉันไม่ใช่ช็อกโกแลตที่น่ารังเกียจนะ แต่เป็นเลือดที่ฉันชอบ ปล่อยให้มันไหลในน้ำพุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ฉันชอบมันมากๆ ฉันคิดว่ามันเป็นไอเดียที่สุดยอดไปเลย ได้เวลาฉลองขึ้นบ้านใหม่ด้วยเลือดสักแก้ว สำหรับทุกคนด้วย จะตกแต่งบ้านยังไงดีนะ ฉันคิดว่าก่อนอื่นฉันต้องการแคปซูลไวรัสซอมบี้ มันจะทำให้ผนังของฉันเป็นสีที่ฉันต้องการ และจากนั้นฉันจะปูพื้นด้วยไม้กระดานสุดโปรด และจากนั้นที่พื้นต้องมีฝุ่นและดินมันทำให้ฉันรู้สึกสบาย และต้องมีวัชพืชและเห็ดขึ้นราอีกด้วย เห็นไหมล่ะเจ๋งมากๆ และฉันมีบล็อกดินจาก Minecraft ตกแต่ง ดูนี่สิเจ๋งแค่ไหน วางทีวีเก้าอี้ ให้นั่งสบาย และฉันจะแขวนรูปสุดที่รักไว้ชื่นชม จากนั้นก็รูปปั้น หินกรวดอีกเล็กน้อย เถาวัลย์ก็ไม่เลว มันดูเจ๋งมากบนผนัง ฉันจะทำสิ่งที่ฉันชอบที่นี่ กินอาหารอร่อยๆ และดูช่องโปรดของฉัน ฮ่าฮ่าฮ่า
ทุกคนยกเว้นฉันตกแต่งภายในเสร็จแล้ว งั้นมาเริ่มกันด้วยการทาสีผนัง เราต้องป้องกันตัวเองและหน้ากากกันพิษก่อน ตอนนี้เราสามารถทาสีผนังได้แล้ว เรียบร้อย ต่อไปใช้พรมสีดำ และก็โต๊ะสีดำพร้อมกับตู้ วางที่ตรงมุมนี้ ต่อไปฉันต้องการผ้าสีดำ มาปูบนโต๊ะและก็เก้าอี้ด้วย และก็วางเครื่องพิมพ์ดีดที่ฉันชอบตรงนี้ ฉันชอบเขียนเรื่องราวในเวลาว่าง ดอกกุหลาบสีดำบนกองกระดูก ฉันจะไปวางไว้ตรงนี้ ต่อไปก็เทียน และกะโหลกของสัตว์ หลายๆตัวมันเจ๋งมาก เหลือแค่ต้องเติมตู้วางของที่ว่างเปล่า และฉันก็มีของเยอะมากสำหรับตู้นี้ มีสีดำตัวโปรดของฉัน
Huh.
และภาพวาดแมงป่องเพื่อนรักของฉันที่หายไป และโครงกระดูกอีก2-3 อันก็ไม่เลว และบนเพดานมีจอนอาศัยอยู่ เขาคือแมงมุมเพื่อนรักของฉัน สวัสดี ไม่เคยมีคำว่ากระดูกมากเกินไป เอามาตกแต่งที่หน้าต่างได้ ไว้กับข้างๆหัวกะโหลกอันใหญ่ ส่วนกระดูกอันเล็กเอาไปล้อมรอบหน้าต่าง ตอนนี้เราสามารถทำงานอดิเรกได้
ทุกอย่างพร้อมแล้วฉันมีบ้าน
ลาก่อนทุกคนให้คะแนนบ้านของฉันด้วยนะ
ไม่จำเป็นต้องให้คะแนนฉัน ฉันรู้ว่ามันเจ๋งที่สุด